ตำรวจนครนายกได้รับแจ้งเหตุขับรถปาดหน้ากันก่อนจะมีการชักอาวุธปืนข่มขู่เหตุเกิดบริเวณถนนรังสิตนครนายกจุดเกิดเหตุในพื้นที่อำเภอองครักษ์จากนั้นได้ขับรถมุ่งหน้าหลบหนีอำเภอบ้านนาและอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกโดยผู้ก่อเหตุขับรถยนต์กระบะอีซูซูสีบรอนเทาโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจไล่ติดตามมาตลอดเส้นทาง ต่อมาตำรวจสภ.เมืองนครนายกพร้อมตำรวจสภ.บ้านนาได้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดทุกแยกไฟแดงเพื่อจับกุมผู้ก่อเหตุหลังจากหลบหนีกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรสุดท้ายก็ไปไม่รอดถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งจุดตรวจจุดสกัดบริเวณแยกสุพรรณกาเขตอำเภอเมืองนครนายกสกัดจับเอาไว้ได้ทราบชื่อต่อมาคือนายเจเรมุกศรีอายุ ยี่สิบหก ปีชาวอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีโดยมีแฟนสาวนั่งเบาะด้านซ้ายมาด้วยจากการตรวจค้นภายในรถยนต์พบปืนพลาสติกหนึ่งกระบอกและอาวุธมีดยาวหนึ่งเล่มซึ่งระหว่างทำการตรวจค้นผู้ก่อเหตุได้พยายามขัดขืนการจับกุมและพยายามจะอธิบายกับเจ้าหน้าที่ว่าตนนั้นไม่ผิดแต่อีกฝ่ายหนึ่งที่ปาดหน้าเป็นฝ่ายผิดจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวไปที่สภ.เมืองนครนายกเพื่อทำการตรวจหาสารเสพติดและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี เนรมิตมงคลกิติการรายงาน นายชัยสิทธิ์สุวรรณโชตินายอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารพร้อมชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอนิคมคำสร้อยร่วมกับชุดสืบสวนสภ.นิคมคำสร้อยเข้าจับกุมพระลูกวัดมีพฤติกรรมมั่วสุมกับวัยรุ่นในหมู่บ้าน สืบเนื่องจากได้รับแจ้งจากการร้องเรียนพฤติกรรมของพระลูกวัดวัดบ้านโนนก่อหมู่ที่หกตำบลหนองแวงอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารว่ามีการเสพสารเสพติดและมั่วสุมกับกลุ่มเยาวชนในหมู่บ้านจึงได้ออกตรวจสอบ เบื้องต้นพบพระวิษณุอายุสามสิบเก้าปีอยู่ในบริเวณศาลาชั้นเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานปปส.และขออนุญาตตรวจปัสสาวะในเบื้องต้นกระทั่งพบผลปัสสาวะเป็นสีม่วงจึงได้ทำการตรวจสอบภายในศาลาโรงนอนพบอุปกรณ์การเสพอาทิไฟแช็กหลอดพลาสติกและแผ่นฟอยล์เมื่อจำนนต่อหลักฐานพระวิษณุจึงให้การรับสารภาพว่าเพิ่งเสพยาบ้ามาเมื่อช่วงเช้า จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้นิมนต์เจ้าคณะตำบลนิคมคำสร้อยเพื่อทำการสึกพระวิษณุและพระวิษณุสมัครใจเข้ารับการบำบัด จากนั้นจะนำตัวเข้ารับการบำบัดตามโครงการชุมชนยั่งยืนของอำเภอนิคมคำสร้อยต่อไป ไกรสมุทรนามโพไซรายงาน ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พิสูจน์หลังชาวบ้านป่าไม้หมู่ที่หกตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาพบกอไผ่รวกบริเวณท้ายหมู่บ้านซึ่งเป็นไผ่รวกที่มีกอไผ่พวกลำต้นแห้งตายสูงประมาณสามเมตรแต่กลับดิ้นได้เองโดยไม่มีใครโยกและไม่มีลมจึงเป็นที่ฮือฮาของชาวบ้านและถ่ายคลิปส่งต่อๆกันไปจนกระทั่งพากันมาดูและแปลกใจว่าทำไมกอไผ่ต้นดังกล่าวที่แห้งตายแล้วแต่กลับดิ้นได้และจะดิ้นเฉพาะช่วงกลางวันส่วนในช่วงเย็นก็จะนิ่งเชื่อว่าน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ ด้านนายสุพรรณบุญถาอายุหกสิบเอ็ดปีชาวบ้านตำบลตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเล่าว่า ตนเองได้ออกมาหาของป่าท้ายหมู่บ้านและมานั่งพักบริเวณใกล้กอไผ่รวกสังเกตเห็นกอไผ่รวกดังกล่าวมีลำต้นหนึ่งแห้งตายและยืนต้นอยู่ในกอสูงประมาณสามเมตร ปลายลำจะดิ้นสั่นและหยุดแบบนี้ตลอดเวลาในแต่ละครั้งจะดิ้นสั่นตรงปลายประมาณ สองถึงสาม นาทีจากนั้นก็หยุดแล้วก็จะสั่นดิ้นอีกจึงนั่งสังเกตและนำโทรศัพท์มาถ่ายไว้จากนั้นนำมาให้เพื่อนบ้านดูจากการสังเกตในเวลาดังกล่าวไม่มีลมและไม่มีใครเขย่าจะสั่นเฉพาะช่วงบ่ายช่วงเย็นก็จะนิ่งและจะเห็นเหมือนกันทุกคนจึงต่างพากันฮือฮาบางคนบอกว่าน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่อย่างแน่นอน ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน แคนมิวสิกฟิล์มร่วมกับอาจารย์บัญชาสารคามผู้เขียนบทและผู้กำกับภาพนำทีมนักแสดงภาพยนตร์เรื่องนาคาพิภพทำพิธีบวงสรวงเปิดกองถ่ายทำภาพยนตร์ที่บริเวณปราสาทสระกำแพงใหญ่ตำบลสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายธนาเทพวิชาเรืองรับบทเป็นพระเอกนางสชานันท์สุขพันธ์รับบทเป็นนางเอกหรือธิดานาคีและยังได้นายสายฟ้าเจริญรับมารับบทแสดงเป็นพญาอือลือราชาปู่ของพระเอกในเรื่องนี้ อาจารย์บัญชาสารคามกล่าวว่าภาพยนตร์เรื่องนาคาพิภพตนได้เขียนบทและกำกับภาพด้วยตนเองแรงบันดาลใจที่จะสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้เพื่อถวายแด่พญาอือลือนาคราชและในฐานะที่ตนเคารพศรัทธาในองค์พญานาคด้วยที่ได้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นซึ่งในเรื่องของภาพยนตร์เป็นการอ้างอิงตำนานของพญาอือลือราชาที่บึงโขงหลงเป็นเรื่องราวความรักความผูกพันระหว่างมนุษย์กับพญานาคและนาคที่ไม่สมหวังกับความรักเนื่องจากต่างเผ่าพันธุ์กันและภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีการดึงเรื่องของพระพุทธศาสนาเข้ามาร่วมในเนื้อเรื่องด้วยเพื่อให้มีสาระเป็นประโยชน์ต่อผู้ได้รับชมโดยคาดว่าจะใช้เวลาในการถ่ายทำและตัดต่อสามารถนำเข้าโรงฉายภาพยนตร์ได้ในอีกประมาณสามเดือนข้างหน้า บุญทันทุศรีวันรายงาน พลโทบุญสินพาดกลางรองผอรมนภาคสองเข้าติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกอรมนจังหวัดเลยเพื่อการปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่กอรมนภาคสองให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงกำหนดจัดชุดบูรณาการร่วมกับส่วนราชการหน่วยงานภาคเอกชนหรือองค์กรภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องในการกำกับดูแลตรวจสอบติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดโดยได้ดำเนินโครงการบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ ยี่สิบ จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพิ่มประสิทธิภาพในการเตรียมความพร้อมการบริหารจัดการและการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อมุ่งลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากปัญหายาเสพติดในสังคม พร้อมกันนี้ได้จัดตั้งคณะชุดตรวจติดตามของสปมกอรมนภาคสองเพื่อตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกอรมนจังหวัดและเพื่อการปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่กอรมนภาคสองจังหวัดเลยดำเนินโครงการบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนอกจากนี้ได้ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกอรมนจังหวัดบรรยายภาพสรุปภาพรวมงานความมั่นคงสี่ด้านคือด้านความมั่นคงแห่งรัฐด้านความมั่นคงทางสังคมด้านความมั่นคงแบบพิเศษและด้านความมั่นคงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพลังงานอาหารและการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย การปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่จากบก.ตร.ภูธรจังหวัดและทางสาธารณสุขจังหวัดเลย พรพิพัฒน์เพชรสังหารรายงาน